เทสจากตีนตะกุยมือสอง JUKI ญี่ปุ่นแท้ก่อนส่งให้ลูกค้านะคะ อันนี้เป็นผ้าใบทบหนา8ชั้น เดี๋ยวเราลองเย็บดูนะคะ อันนี้เราตั้งใส่ได้ไนล่อนเบอร์20ให้นะคะ ก็เย็บหนาๆได้สบายเลยนะคะ ฝีเข็มสวย อันนี้ก็หนาๆเลยนะคะ หนาแข็งนะตัวนี้ จาก JUKI รุ่น DU-141NH นะคะ เย็บหนา เย็บสบายเลยนะคะ จากญี่ปุ่นแท้มือสองเครื่องแน่นพร้อมใช้งาน เราเทสก่อนส่งให้ลูกค้าทุกครั้งนะคะ